สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Tower of Fantasy กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ฮะ ที่เพิ่งเข้ามาในเกมวันนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีชื่อว่าลมทะเลฤดูร้อนนะฮะ แล้วก็ยังคงมีกิจกรรมเล็กน้อยนะฮะ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมารีวิว เราจะมาแนะนำกันให้หมดเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ไฮไลท์เลยพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตู้หมุนกาชา ซึ่งข้างในก็จะมีของรางวัลฮะ เป็นของรางวัลกาชงกาชาเยอะแยะมากมาย แต่หนึ่งในนั้นก็คือชุดแฟชั่น ชุดว่ายน้ำนั่นเองนะฮะ แต่ผมจะพาไปดูก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะทางด้านตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีชุดให้เรามาลองใส่ให้มาดูก่อนฮะ มันก็จะชื่อชุดว่าวันพักผ่อนริมทะเลก็จะเป็นชุดว่ายน้ำตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมใช้ตัวละครเป็นตัวผู้หญิงก็จะเป็นรูปนี้ ใครที่ใช้ตัวละครเป็นตัวผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลย สามารถมาดูก่อนได้ว่าที่ชุดเนี่ยมันคุ้มที่จะหมุนหาไหมเราชอบหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยฮะตรงนี้ฮะ ใครชอบสีน้ำเงิน สีเข้ม สีแดง สีชมพูก็สามารถเลือกได้เลยทางของตรงนี้นะฮะ แต่ว่าต้องใช้บัตรเนาะในการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เครื่องประดับเนี่ยจะเป็นทางด้านของหูจิ้งจอก เราจะได้หูจิ้งจอกมาแล้วก็จะแถมแว่นตามาด้วยแบบนี้เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแฟชั่นที่ค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างน่ารักมากๆสำหรับแฟชั่นอันนี้นะฮะ ซึ่งนอกเหนือจากแฟชั่นอันนี้เนี่ยมันก็ยังมีเยอะแยะมากมายฮะ มีรูปโปรไฟล์ มีเม็ดกาชา มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะหมดเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ตู้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปที่หน้ากิจกรรมกันแล้วว่า ในวันนี้นะฮะอัปเดตกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ ทางด้านกิจกรรมแรกนะฮะเมื่อเข้ามาแล้วให้กดที่วิ่งเก็บเสบียงฮะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแรกเลยก็คือกิจกรรมล็อกอินนะฮะ วันแรกอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเพื่อนๆเข้ามานะฮะกดรับให้เรียบร้อย มันจะแจกทางด้านของเหรียญกาชา ซึ่งเหรียญกาชาอันนี้เอาไปทำอะไรฮะ เอาไปเล่นกิจกรรมอันนี้เลยฮะ เอาไปหยอดตู้ มันก็จะมีทางด้านใช้ชุดว่ายน้ำด้วยได้ชุดอื่นด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตู้อีกทีทีหลังนะฮะ ส่วนวันที่2เนี่ยก็แจกเป็นกาชาสีดำฮะ100 100 100 ไปเรื่อย แล้วก็วันสุดท้ายฮะ วันที่6แจกเป็นเม็ดกาชาแบบลูกแดงสีส้มเลยนะฮะ 10 โลด้วยกัน เรียกได้ว่าคุ้มมากๆฮะสำหรับกาชาในวันสุดท้ายนะฮะ อันนี้ก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินทุกวันนะฮะ เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยมันมีอยู่แค่ 7 วันเท่านั้น เพื่อนๆก็คือห้ามพลาดเลย ถ้าเกิดพลาดไปวันนึงเนี่ยอาจจะได้ไม่ครบหรือว่าอาจจะพลาดรางวัลอันนั้นไปเลยนะฮะ อย่าลืมนะฮะ เข้ามากดรับทุกวันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรมต่อมานะฮะให้เพื่อนกดที่กิจกรรมที่มีทีมนะฮะ แล้วก็ให้กดดูที่ตรงนี้ฮะ มันจะเป็นการทดสอบก็คือจะให้เราเนี่ยเข้าไปตีบอสฮะ ก็คือตีบอสตามปกติเลย มันจะเป็นการเก็บแต้มนะฮะ จะตีอันนี้ก็ได้ ตีอโพฟิสก็ได้ ตีอันนี้ก็ได้ หรือว่าจะตีโลบาก็ได้ ก็คือแล้วแต่ชอบแล้วแต่เพื่อนถนัดหรือว่าจะฟาร์มเลยนะฮะ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีแต้มเนาะ มันสามารถเก็บแต้มได้สูงสุด 1,000 ต่อ 1 วันนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยควรจะมาเล่น ควรจะมาฟาร์ม เก็บแต้มให้ครบทุกวัน ถามว่าเพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันสามารถนะฮะเอาไปแลกของ ในร้านค้าได้เพื่อนกดมาที่ร้านค้าตรงนี้เลยฮะในร้านค้าตรงนี้เนี่ยก็คือแต้มเนาะที่เราไปสะสมเมื่อกี้นะฮะวันละพันวันละพันแล้วก็เอามาแลกนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้ก็มีของดีอยู่เหมือนกันฮะก็คือมีนิวเคลียสสีแดงก็คือเม็ดกาชาในตู้ limited นั่นแหละถึง2ชิ้นด้วยกันนะฮะมีแขนโคโรซัสแล้วก็มีของอัพอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลยครับผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเล่นครบทุกวันน่าจะได้ของรางวัลได้ครบอยู่แล้วนะฮะก็อย่าลืมมาเล่นในครบแล้วกันเนาะแล้วก็สำคัญเลยฮะอย่าลืมแลกของรางวัลก่อนที่เวลากิจกรรมจะหมดนะฮะมันมีอยู่แค่7วันเท่านั้นนะฮะก็อย่าลืมเล่นทุกวันแล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมอันนี้นะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรมต่อไปนะฮะก็จะเป็นกิจกรรมไฮไลท์และด้านล่างนะฮะลมทะเลฤดูร้อนอันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์กิจกรรมใหม่ในวันนี้เลยก็ว่าได้มันก็จะเป็นเหมือนตู้กาชาปองให้เราไปหมุนนะฮะซึ่งของรางวัลก็ตามภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยฮะโดยเวลากิจกรรมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เนาะตอน10 โมง 11 โมงนะฮะแล้วก็ไปจนถึงวันที่30หมดก็10 โมง 11 โมงเหมือนกันหรือก็คือมีเวลาประมาณ7วันด้วยกันให้เรามาหมุนกาชานะฮะโดยวิธีการหมุนเนี่ยก็เหรียญฮะตรงนี้เลยที่เราเพิ่งได้มาฟรีนะฮะ5เม็ดก็มากดตรงนี้แล้วมันก็สุ่มจับไปเรื่อยซึ่งของรางวัลมันก็จะบอกนะฮะว่ามีอะไรบ้างเหลืออยู่กี่ชิ้นกี่ชิ้นซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะมีรางวัลใหญ่ฮะเป็นทางด้านของชุดแฟชั่นนะฮะเป็นเครื่องประดับแล้วก็เป็นโปรไฟล์เป็นกรอบโปรไฟล์เป็นกรอบแชทนะฮะแล้วก็จะมีพวกเม็ดกาชานิดหน่อยด้วย1เม็ด2เม็ดแล้วก็มีทางด้านของ แขนโคโรซัสด้วยส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของเกลือๆอีกเยอะแยะมากมายในตู้นี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครหมุนครบหรือว่าเกลือจนการันตีเลยเนี่ยมันก็จะได้ของรับรางวัลทั้งหมดในตู้นี้อยู่แล้วนะฮะมันจะไม่มีได้ซ้ำเนาะอันไหนได้แล้วมันก็จะหมดไปนะฮะถ้าเกิดว่าเราสุ่มเม็ดไปแล้วเนี่ย5เม็ดกาชาปองเนี่ยแล้วเราอยากได้เพิ่มอีกเราจะหาเจ้าเหรียญนี้จากไหนนะฮะเหรียญนี้หาได้โดยวิธีการเดียวเลยฮะก็คือจะต้องไปซื้อจากร้านค้าฮะให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้ฮะแล้วก็กดไปที่ร้านค้าถ้าเกิดมันไม่พอนะฮะมันจะพามาที่ร้านค้าใครที่จะกดไปที่ร้านค้าเองก็ได้เหมือนกันนะฮะให้เข้ามาที่แพ็คของขวัญแบบจำกัดนะฮะมันก็จะขึ้นขายอยู่ตรงนี้เลยให้สังเกตนะฮะมันจะขายเป็นคริสตัลสีดำนะฮะ1เหรียญเท่ากับ100เท่านั้นเพื่อนๆก็สามารถเอาเม็ดกาชาสีดำนะฮะที่เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มจาก map ได้จากนู้นจากนี้เนี่ยก็เอามาแลกเหรียญกาชาได้ซึ่งถามผมว่าแพงไหมมันก็พอสมควรนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นสายแฟชั่นกะว่าจะเอาแบบคุ้มๆเนี่ยผมมองว่าเอาเหรียญดำตรงนี้เนี่ยไปแลกกาชาเองมันก็จะคุ้มกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของใครอยากจะแฟชั่นก็มาแลกก็ได้เพื่อนๆเนี่ยอย่างเกลือที่สุดเลยฮะก็เราใช้ประมาณ 9,400 เพชรดำก็คือรางตู้เนี่ยก็จะได้ครบแล้วนะฮะฐานะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแลกมาสักครึ่งหนึ่งเนาะเพื่อสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะฮะว่า rate ตู้นี้ มันเกลือขนาดไหนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะลองหมุน roll แรกให้เพื่อนดูเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเราจะกดสุ่มแบบทีละ10ไปเลยฮะอ่ะเพื่อนๆกดเลยฮะมันก็จะเป็นเหมือนกาชาปองนะฮะเรียบร้อยสุ่มมาแล้วฮะ10 roll แรกเนี่ยผมได้โอ้โหก็ไม่รู้เกลือหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดไม่ได้รางวัลใหญ่หรือว่าไม่ได้รางวัลที่ต้องการเนี่ยก็ถือว่าเกลือนะฮะเมื่อเราได้รับรางวัลเสร็จแล้วนะฮะมันก็จะขึ้นเนาะรางวัลไหนเราได้ไปแล้วมันก็จะลดลงลดลงลดลงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสุ่มทีละ roll ก็ได้หรือจะสุ่มแบบ10ก็ได้อ่ะผมก็จะสุ่มต่อไปนะฮะดูว่า rate สุ่มประมาณนี้10 20เนี่ยมันจะประมาณไหนมันจะเกลือขนาดไหนนะฮะซึ่งรู้สึกว่าจากที่ผมลองสุ่มมาเนี่ยทุกครั้งที่กด10มันมักจะมีของสีทองออกมาชิ้นถึง2ชิ้นฮะอย่างเงี้ยผมก็ออกแขนโคลอซัสมาแล้ว2รอบนะฮะน่าจะมีโอกาสออกสีทองพอสมควรแต่ว่ามันจะเป็น rate อันไหนเนี่ยก็ถือว่าต้องลองไปลุ้นเอาเองนะฮะอ่ะสุ่มอีก10แล้วกันนะฮะอ่ะมาแล้วฮะปึ๊บเปิดมานะฮะก็นี่ฮะผมได้แขนโคลอซัสค่อนข้างเยอะนะเรียกได้ว่ามารัวๆเลยฮะมาอีก2ชิ้นก็คือตรงนี้เนี่ยมันได้ชิ้นหนึ่งมันได้2อันอยู่แล้วนะฮะก็คือได้2ชิ้นนั่นเองเนาะผมจะลองกดทีละ roll สัก10 roll แล้วกันดูว่า1ใน10 roll เนี่ยมันจะออกทองหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ไปแล้ว5 roll นะฮะอันนี้ก็เกลือเราจะพยายาม skip ไปเลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดออกเนี่ยมาแล้วฮะสีทองฮะ แต่ว่ามันก็จะสุ่มนะเป็นแขนโคลอซัสบ้างเป็นกาชาบ้างอะไรเงี้ยผมคิดว่าทุกครั้งที่เพื่อนๆกด10เนี่ยมันจะมีของทองมาแน่ๆนะฮะ1ทองอะอะไรก็ได้อาจจะเป็นบัตรหรืออาจจะเป็นแขนโคลอซัสอาจจะเป็นกาชาหรืออาจจะเป็นของหายากที่เพื่อนต้องการก็ได้นะฮะก็ลงรุ่นเอานี่ฮะมาอีกแล้วฮะรู้สึกว่ามันได้แน่ๆนะ10 roll เนี่ยได้แน่ๆคือ1ทองนะฮะอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นการันตีหรือเปล่าจากที่ผมลองเปิดมานะฮะอ่ะน่าจะต้องได้แขนโคลอซัสให้ครบก่อนหรือเปล่านี่ฮะมาแล้วฮะนี่ฮะ roll นี้คือ roll นี้เนี่ยผมได้แขนโคลอซัสได้เมกาชาได้โอ้โหได้คุ้มมากได้3ทองเลยฮะอันนี้ก็ถือว่ามาสุ่มกาชาแต่ว่ามันก็ไม่เชิงเป็นกาชาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดครบเนี่ยยังไงมันก็ได้ของรางวัลครบอย่างแน่นอนนะฮะขนาดนี้แล้วนะฮะเรามาต่อกันให้จบเลยดีกว่าก็คือผมจะเปิดให้หมดเลยนะฮะจนกว่าจะได้ของทุกอย่างนะฮะมาดูกันว่าของชิ้นไหนจะออกเมื่อไหร่ฮะก็สุ่มต่อไปเลยฮะก็เปิดมาเรื่อยๆนะฮะถือว่าเป็นการเช็ค rate ให้กับผู้ชมด้วยนะฮะที่กำลังจะเปิดตู้นี้ว่ามันมาประมาณไหนนะฮะอ่ะผมเปิดมาแล้วฮะผมก็กดสุ่มอีก10นึงฮะมาเลยฮะปุ๊บเปิดมาอีกแล้วฮะคือหลังๆเนี่ยเราจะได้ทองเยอะนี่ฮะผมได้ทางของโปรไฟล์มาแล้วแล้วตอนนี้ฮะผมก็แลกเหรียญมาทั้งหมดแล้ว9เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญสุดท้ายก็คือจะล้างตู้แล้วนะฮะเราสามารถกดสุ่ม9ไปเลยแต่ว่าผมจะสุ่มทีละเม็ดแล้วกันเนาะอ่ะเม็ดต่อไปออกเป็นบอลสีแดงฮะบอลสีแดงเม็ดที่8ออกมาเป็นอะไร ออกมาเป็นทางด้านของกรอบโปรไฟล์ฮะกรอบโปรไฟล์ฮะอันนี้มีสีม่วงน่าจะอันสีม่วงอันสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นของทองแล้วผมคิดว่ามันน่าจะออกไล่ไปนะก็เป็นทางด้านของกรอบโปรไฟล์กรอบแชทฮะเป็นกรอบแชทเมื่อกี้นี้แล้วก็เป็นทางด้านของเม็ดกาชานะฮะเป็นบัตรสีแดงแล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นอะไรฮะ เป็นทางด้านของเม็ดกาชาสีส้มแล้วผมคิดว่าต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นบัตรสีส้มฮะนี่ฮะเป็นบัตรสีส้มแล้วก็2เม็ดสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นการันตีสุดท้ายอยู่แล้วนะฮะผมก็กดสุ่มไปฮะจะเป็นทางด้านของ แฟชั่นนะฮะทางด้านของเครื่องประดับนั่นเองแล้วก็ roll สุดท้ายฮะจะเป็นทางด้านของชุดกาชานะฮะก็คือชุดแฟชั่นชุดว่ายน้ำนั่นเองอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะผมก็เปิดให้หมดทั้งดูแล้วก็คือเช็ค rate กับเพื่อนๆด้วยนะฮะว่าออกประมาณไหนถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีหน่อยก็จะออกเม็ดกาชาออกตั๋วกาชาอะไรประมาณนี้นะฮะไปเรื่อยๆเพราะของเกลือเนี่ยมันเริ่มหมดปุ๊บแข็งโครซัสเริ่มหมดมันก็จะเริ่มมาออกทางด้านของเม็ดกาชานะฮะกรอบโปรไฟล์นู่นนั่นแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยที่มันจะออกเนี่ยก็คือของแฟชั่นเนาะเป็นชุดแฟชั่นกับเครื่องประดับจะออกไปอย่างสุดท้ายเลยส่วนใครที่กดของฟรีกด5ได้กด10 20ได้เนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วกันผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะฮะใครที่ดวงดีก็ถือว่าโชคดีไปยินดีด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้เรื่องของตู้กาชานะฮะโอเคมานะก็จบเนาะสำหรับการแนะนำกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปกิจกรรมคร่าวๆช่วงท้ายกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะก็สรุปคร่าวๆนะกิจกรรมเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่3อย่างนะฮะกิจกรรมอันแรกก็จะเป็นการ login ให้เพื่อนเข้าไปรับของรางวัลนะฮะก็จะได้เม็ดสุ่มกาชามา5อันด้วยแล้วก็ได้หน้าของเพชรด้วยแล้วก็สุดท้ายจะได้กาชาตู้ limited ตู้นีมิสิตเนี่ยอีก10 roll ด้วยกันนะฮะแล้วก็จะเข้าไปทางด้านของเป็นการเล่นบอสเนาะการเล่นบอสการสู้บอสนะฮะถ้าเกิดเพื่อนเล่นทุกวันเก็บแต้มก็เอาไปได้เม็ดกาชาได้อีก2เม็ดด้วยกันนะฮะซึ่งก็ค่อนข้างคุ้มมากในส่วนตรงนี้ส่วนในตู้ของกาชาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของความชอบเลยนะฮะเพราะว่าตู้กาชาเนี่ยมันไม่ได้มีของที่บอกทางด้านของความแข็งแกร่งหรือว่าความเก่งของตัวละครเลยฮะมันเป็นทางด้านของแฟชั่นล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่ชอบก็เปิดใครที่ไม่ชอบเนี่ยผมแนะนำว่าเอาเพชรไปทำอย่างอื่นก็ดีกว่าอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้สำหรับกิจกรรมตู้สุ่มกาชาแบบนี้นะฮะส่วนเรื่องของ rate ผมก็ลองเปิดให้แล้วนะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ใครที่จะเปิดก็ลองชั่งใจกันเอานะครับว่าชอบหรือเปล่าว่าอะไรหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปสั้นๆในวันนี้เนาะก็เหมือนเดิมนะฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมด้วยนะฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย